สวัสดีครับ ก็ช่วงนี้ผมก็ห่างหายไปนานเลยครับ ไม่ค่อยได้มีเวลามาอัดคลิปวิดีโอครับ ช่วงนี้ก็งานเยอะนิดนึงครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ยินดีกับคนที่ได้รับรถกันแล้วนะครับผม ช่วงนี้มีการส่งมอบรถกันเยอะเลย ก็ ผมว่าคุ้มครับกับการรอคอยครั้งนี้ครับ กับการได้รถเนี่ยครับ ผมว่าคุ้มครับ ก็แต่สำหรับคนที่ยังรออยู่นะครับ ยังไม่ได้รถ หรือยังลังเลอยู่ก็กดติดตามช่องผมไว้นะครับ คือผมจะมาคอยอัปเดตการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าให้ดูกันนะครับ ว่าซื้อมาแล้วเนี่ย มันมีปัญหาอะไรยังไงบ้างครับ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆมาอัปเดตเรื่อยๆถ้าผมมีเวลานะครับ ก็ส่วนวันนี้ก็ ผมจะมาลองใช้งานจริงให้ดูว่าขับทางไกลๆเนี่ยวันนี้ผมจะกลับเข้ากรุงเทพครับจากจังหวัดบึงกาฬนะจะเข้ากรุงเทพ ใช้เวลาประมาณสิบประมาณสิบชั่วโมงนิดๆครับผมแล้วลองมาดูกันครับว่าจะเสียเวลาเดินทางจริงไหมชาร์จนานจริงไหมทำให้เสียเวลาการเดินทางเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับตอนนี้ก็เตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วครับตอนนี้ก็มาซื้อกาแฟเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ประมาณจะแปดโมงแล้วครับก็เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะเดินทางจากจังหวัดบึงกาฬนะครับเข้าไปที่กรุงเทพครับ ดูใน Google Map เนี่ยครับใช้เวลาสิบชั่วโมงสิบห้านาทีนะครับ Google Map เขาจะคำนวณมาคือเดินทางตลอดเลยไม่จอดพักไม่แวะกินข้าวอะไรเลยเงี้ยครับคือใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมงประมาณสิบชั่วโมงสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับแต่เรามาใช้ใช้ขับงานจริงอย่างเงี้ยใช้ใช้จริงอย่างเงี้ยเราต้องแวะกินข้าวนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมากกว่าสิบชั่วโมงอยู่แล้วครับก็ ตอนนี้ออกเดินทางแล้วเดี๋ยวก็จะไปแวะที่ขอนแก่นครับ ไปเป็นจุดชาร์จแรกครับก็จะถึงประมาณเที่ยงพอดีครับใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครับก็เดี๋ยวก็จะชาร์จไฟตรงนั้นแล้วก็กินข้าวตรงที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเลยครับ ไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ขอนแก่นแล้วนะครับ ก็มาชาร์จแบตเหลืออยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็ ตอนนี้มาถึงฮะ นี่ครับ ระหว่างรอชาร์จนะครับ นี่ได้เริ่มการชาร์จแล้วครับ เดี๋ยวก็ ออกไปหาข้าวกินครับ เดี๋ยวก็ซื้ออาจจะซื้อข้าวมานั่งกินในรถครับ เนี่ยก็มาดูหนังดูอะไรด้วยครับ โอเคครับ ก็ซื้อของกินเข้ามากินในรถแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างรอชาร์จก็กินข้าวไปครับ กินของกินไปครับ ครับ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ชาร์จพอแล้วครับ ตอนนี้ก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ชาร์จไปประมาณตีว่าครึ่งชั่วโมงครับ ก็เวลาก็กำลังดีครับ เอาแค่ แปดสิบห้า พอครับ ตอนที่ผมมาถึงนี่เหลือประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็พอแล้ว เพียงพอแล้ว เดี๋ยวก็จะไป ชาร์จที่โคราชต่ออีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไป ไปชาร์จที่ทีคืออยู่ที่โคราชนะครับ ชาร์จแต่ละครั้งเนี่ยครับ ผมจะชาร์จแค่อยู่ประมาณ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นนะแบตมันใกล้เต็ม พอแบตมันใกล้เต็มแล้วเนี่ย การชาร์จเนี่ยมันจะชาร์จเริ่มช้าลงครับ ใช้เวลานานมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นระบบของของของรถยนต์ครับ เพื่อที่จะเป็นการถนอมแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะชาร์จอยู่ประมาณนี้ครับ สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีไม่เกินประมาณนี้ครับ เพื่อไม่ให้เราเสียเวลาด้วยครับ ซึ่งแบตมันก็เข้ามาเยอะพอเพื่อที่จะเราให้เราเนี่ยไปถึง ไปถึงจุดหมายจุดต่อไปครับ ตอนนี้ก็เหลือเฟือครับ ไปถึงโคราชก็ใช้เวลาอีกประมาณ สาม ชั่วโมงครับ ถึงโคราช แล้วไปเจอกันที่โคราชครับ ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับ มาถึงโคราชแล้วครับ ก็มาชาร์จ ตอนนี้ แบตเหลืออยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เข้ามาชาร์จแล้วครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่าจะชาร์จรอบนี้กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงโคราชนะครับ มาชาร์จไฟครับ ตอนนี้ ก็ ถึงประมาณตอนนี้อยู่ที่สี่โมงเย็นแล้วครับ ก็ออกจากบึงกาฬมาครับ ตอนแปดโมงเช้าครับ ตอนนี้มาถึงโคราชแล้วครับ สี่โมงเย็นแล้วครับ ก็ ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวชาร์จไฟเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เดี๋ยวระหว่างรอก็ทำธุระส่วนตัวก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็พอแล้วครับ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงครึ่งครับ ตอนนี้ชาร์จไปประมาณ สี่สิบ นาทีครับ ผมนี่ฮะ ได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเลยครับ ครับ ก็ตอนนี้ขับออกแล้ว ขับออกมาแล้วครับ ชาร์จเสร็จเรียบร้อย เก็บสายชาร์จเรียบร้อย ก็ขับออกมาครับ ก็ เดี๋ยวผมจะยิงตรงเข้าคอนโดผมเลยนะครับ อยู่ที่แจ้งวัฒนะนะครับ ระยะทางจากโคราชเนี่ยก็ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆครับ ก็จะถึงคอนโดอ่ะ ก็เดี๋ยวขับเข้าคอนโดเลยครับ ไม่ได้แวะชาร์จที่ไหนแล้วครับ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่คอนโดเลยนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาชวนคุยเรื่องการชาร์จนะครับ ว่ามันเสียเวลาจริงๆหรือเปล่านะครับ คนที่ยังไม่ได้เคยเนี่ย ไม่ เอ้ย ไม่เคยได้สัมผัสหรือเคยได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้ามาก่อนเนี่ย เขาจะ รู้ว่า ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาที อาจจะดูตามสื่อตาม ตามหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะบอกเอาไว้ครับ เมื่อเทียบกับน้ำมันเขาเลยคิดว่ามันเสียเวลาครับ เติมน้ำมันเนี่ยไม่เกิน สิบ นาทีเสร็จเลยครับ ถ้าไปเปรียบเทียบแบบนั้นครับ ใช่ครับ ยอมรับว่ามันเสียเวลาครับ ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ นาที แต่ลองมองอีกมุมหนึ่งอะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับ เขาชาร์จไฟที่บ้านครับ เขาชาร์จไฟที่บ้านนะครับ ส่วนน้ำมันเนี่ยไม่ได้เติมกันที่บ้านนะครับ ลองมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่าอันไหนจะเสียเวลามากกว่ากันนะครับ คือถ้า ถ้าเรากรณีเราเดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไกลในรัศมีที่มันเกิน สามร้อย กิโลเมตรเนี่ยครับ ใช่อยู่ครับ เราจำเป็นจะต้องเติมตามสถานีชาร์จครับ อย่างผมเนี่ยครับ เดินทางไกลเนี่ย เดินทางเข้ากรุงเทพเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงเนี่ยครับ เนี่ยมีความจำเป็นต้องเติมตามสถานีชาร์จ แต่ผมทำอย่างเงี้ยจนจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ เราสามารถวางแผนของเวลาได้ครับ เช่น เราก็เลือกจุดสถานีชาร์จที่มีร้านอาหารสามารถกินข้าวได้ มีที่พักผ่อน มีห้องน้ำให้เข้า ทำธุระส่วนตัวอะไรของเราได้ครับเนี่ย มีที่เดินให้เรายืดเส้นยืดสายได้อะไรเงี้ยครับ เวลาแค่นี้ก็เพียงพอต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแล้วครับ เพื่อที่จะเดินทางต่อไปได้ครับ ผมว่ามันอยู่ที่การวางแผนเรื่องของเวลาครับ แต่ถ้าคนยังไม่ได้ใช้เนี่ย เขาจะตัดสินไว้ก่อนครับว่าโอ้ยชาร์จนาน เสียเวลาการเดินทาง ก็ก็ไม่ผิดครับที่ที่เขาคิดแบบนั้นครับ แต่ถ้าเขาได้ลองมาใช้ดูแล้วเนี่ย เขาจะมองว่ามันไม่ได้เสียเวลาอะไรครับ อย่างของผมเนี่ย ถ้าผมไปเดินทางไกลๆเงี้ย ผมก็จะต้องแวะตามสถานีชาร์จ แต่ถ้าวันไหนผมทำงานแถวรับบ้านผมเนี่ย ในรัศมีที่มันไม่เกิน สามร้อย กิโลเนี่ย ผมจะกลับเอามาชาร์จที่บ้านอยู่แล้วครับ ไม่เสียเวลาด้วย ไม่ต้องไปแวะเติมน้ำมัน ไม่ต้องไปแวะชาร์จอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำงานเสร็จกลับเข้าบ้านแล้วก็เสียบชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืน เช้ามาก็เต็มก็พร้อมทำงานในวันรุ่งขึ้น ลองปรับมุมมองดูก็ได้ครับ ลองเปลี่ยนวิธีการคิดดูว่าอันไหนมันเสียเวลามากกว่ากันนะครับ ต้องไปต่อคิวเติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองลองปรับวิธีคิดดูนะครับ มันอาจจะไม่ได้เสียเวลาอย่างที่คิดครับ ครับ ก็ตอนนี้อยู่สระบุรีแล้วนะครับ มาอัปเดตหน่อยครับ เอ่อวันนี้รถค่อนข้างเยอะครับ รถติด เอ่อเป็นช่วง weekend ครับ วันหยุดยาวแล้ววันนี้ก็คนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันครับ หลังจากหยุดยาวแล้วครับ ก็รถเยอะครับวันนี้ ตอนนี้ก็อยู่สระบุรีก็น่าจะ late ครับ กว่าจะถึงคอนโดผมนะครับ ผมว่ารถติดเสียเวลามากกว่าชาร์จรถอีกนะครับ ตอนนี้ <laughs> ถือว่ารถค่อนข้างเยอะเลยครับ วันนี้ก็แต่ว่าก็ยังไปได้เรื่อยๆครับ แต่ใช้ความเร็วไม่ได้ครับ ก็ดูใน Google Map นี่คือเส้นแดงยาวเลยครับ ก็ค่อยๆไปครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็อยู่สระบุรีครับ ก็เดี๋ยวก็ถึงครับ ใจเย็นๆครับ ตอนนี้ก็อยู่แถววังน้อยแล้วนะครับ รถติดไม่พอฝนมาตกอีกนะครับ ตอนนี้ ก็อดทนครับ บอกตัวเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ถึงครับผม ตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งแล้วครับ ตอนนี้ ก็น่าจะถึงประมาณสักสองทุ่มกว่าๆครับสองทุ่มครึ่งได้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงคอนโดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถึงตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่งครับ พอดีเลย ก็ขับรถใช้ระยะเวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครับ ก็ สิบสอง ชั่วโมงกว่าๆครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปหาอะไร กินก่อนครับ หิวครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ จากการเดินทางรอบนี้นะครับ ก็คือผมเดินทางจากจังหวัดบึงกาฬเข้ามากรุงเทพนะครับ ก็คือระยะเวลาในการเดินทางตาม Google Map เนี่ย เขาระบุไว้ว่าใช้เวลา สิบ ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงประมาณ สิบ ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ และนี้ผมเดินทางจริงมาถึงเนี่ยครับ ผมใช้เวลาไป สิบสอง ชั่วโมงครึ่งครับ จากสภาพการจราจรฝนตกรถติด เพราะว่ามันเป็น long weekend ครับ วันหยุดยาวแล้วคนกลับเข้ากรุงเทพกันครับ ส่วนเรื่อง การชาร์จเนี่ยครับ ระยะเวลาในการชาร์จแต่ละครั้งของผมเนี่ย ผมจะชาร์จแค่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ แต่ละสถานีชาร์จ ซึ่งผม ขากลับเข้ามาในกรุงเทพเนี่ย ผมชาร์จอยู่ สอง สถานีครับ จังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดโคราชนะครับ ก็เสียเวลาไม่ได้เยอะครับผม ก็เวลารวมทั้งหมดก็อยู่ประมาณเนี่ยครับ สิบสอง ชั่วโมงครับ แต่ถ้าสภาพจราจรปกติเนี่ย ผมว่าก็ไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงแล้วครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจแล้วครับในการตัดสินใจว่าการชาร์จเนี่ยมันเสียเวลาจริงหรือเปล่า การใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันเสียเวลาในการชาร์จจริงหรือเปล่า ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่ามัน มีเหตุและผลหรือเปล่า มันอยู่ที่การวางแผนหรือเปล่านะครับ ครับ ก็ตอนที่แบตเราหมดเนี่ย กว่าแบตจะหมดเนี่ยเราขับติดต่อมา สี่ ชั่วโมงก็แบตใกล้หมด เราก็มาแวะจุดชาร์จ ชาร์จแค่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเองครับ ถือว่ามันเป็นการพักผ่อนของรถด้วย พักผ่อนของร่างกายเราด้วย ให้ยืดเส้นยืดสายไม่เมื่อยไม่ล้าเกินไปครับ พักผ่อนเข้าห้องน้ำกินข้าวทำธุระส่วนตัวอะไรเงี้ย ผมว่า ประมาณนี้กำลังดีนะครับ ขับติดต่อกัน สี่ ชั่วโมงแล้วพักสักสักครึ่งชั่วโมงอะไรเนี้ย ร่างกายมันจะได้เฟรชได้สดชื่นด้วยครับ มันอยู่ที่การบริหารการจัดการเวลาแหละครับ ถ้าใครชอบคลิปประเภทการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า หรือใครยังลังเลอยู่ในการใช้รถยนต์ไฟฟ้า ก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็รอบหน้าคอยติดตามชมนะครับ ว่าผมจะมีเรื่องอะไรมาพูดมาคุยมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่รับชม ขอบคุณครับผม